พญาปายาสียังไม่ยอม ท่านกัสสปะกล่าวอย่างนั้นก็จริง เออท่านกล่าวก็มีเหตุผลนะ ทำนองนั้น ถึงอย่างนั้นแม้ในปริยายนี้ข้าพเจ้าก็ยังคงมีความเห็นอยู่อย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้ โลกหน้าไม่มีเหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นไม่มี ผลของกรรมของสัตว์ที่ทำดีทำชั่วไม่มีดูก่อนบพิตร ก็ปริยายซึ่งเป็นเหตุที่บพิตรยังคงมีความเห็นอยู่อย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ โลกหน้าไม่มีเหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นไม่มีผลของกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มีมีอยู่หรือ ทำไมถึงมีความเชื่อปักใจอย่างนั้นล่ะโยมถ้าเทียบถามไปอย่างนั้นนะ มีดิ พระคุณเจ้าถ้าเทียบเป็นภาษาปัจจุบัน เปรียบเหมือนอะไรล่ะหรือ ทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นล่ะ ดูก่อนท่านกัสสปะ บุรุษของข้าพเจ้าในที่นี้จับโจรผู้ประพฤติชั่วหยาบมาแสดงข้าพเจ้า ข้าแต่พระองค์โจรผู้นี้ประพฤติชั่วหยาบต่อพระองค์คนละโจรนะคนนั้นโดนต้มตายไปเรียบร้อยไปจับคนใหม่มาอีกแล้ว <laughs> โจรในยุคนั้นก็เยอะเหมือนกันเนาะ พระองค์ทรงปรารถนาจะลงอาชญาอย่างใดแก่โจรผู้นี้ แม่ พระเจ้าปยาสีพอเห็น โจรนักโทษประหารนี่ยิ้มทันทีเลยอยากจะพิสูจน์อีกแล้ว ขอได้ตรัสบอกอาชญานั้นเถิดข้าพเจ้าบอกบุรุษพวกนั้นอย่างนี้ว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงเอาตราเอาตาชั่งชั่งบุรุษนี้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเอาเชือกรัดให้ให้ขาดใจตาย คือมีการชั่งน้ำหนักก่อน นะนี่เป็นวิธีการพิสูจน์เพื่อหา โลกนี้โลกหน้าของพญาปายาสิ ให้แกพิสูจน์นะเราไม่ต้องไปตามตาม เดี๋ยวพากันไปรัดคอเพื่อน <laughs> อยากพิสูจน์แกพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วพญาปายาสิ ก็ให้คนเอาไปชั่งน้ำหนัก แล้วเอาเชือกรัดให้ตายให้ขาดใจตายแล้วเอาตาชั่งชั่งอีกครั้งหนึ่ง บุรุษนั้นรับคำข้าพเจ้าแล้วเอาตาชั่งชั่งบุรุษนั้นผู้ยังมีชีวิตอยู่แล้วเอาเชือกรัดให้ขาดใจตาย แล้วเอาตาชั่งชั่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อบุรุษนั้นยังมีชีวิตอยู่ย่อม เบากว่า เออคนมีชีวิตเขาบอกเบากว่าคนตายนะ อืม เบากว่าอ่อนกว่าและควรแก่การงานกว่า แต่เมื่อเขาทำกาละแล้วก็คือตายแล้วย่อมหนักกว่ากระด้างกว่าและไม่ควรแก่การงานกว่าดูก่อนท่านกัสสปะปริยายนี้แลเป็นเหตุข้าพเจ้ายังคงยังคงมีความเห็นอยู่อย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้าไม่มีเหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นไม่มี ผลวิบากของกรรมที่ที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี คือแกพิสูจน์แล้วว่าเอ๊ะ ตอนมีชีวิตเนี่ย ทำไมมันเบากว่าคนที่ตาย เออ ถ้าตายไปแล้ว มันน่าจะหนักกว่าเออมันมันน่าจะเบากว่าดิ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเออ วิญญาณมันไปแล้ว คือถ้าคิดแบบชาวโลกนะก็เหมือนว่าก็ในเมื่อวิญญาณอยู่มันน่าจะหนักกว่าวิญญาณที่ออก แต่คราวนี้พอคนเราตอนมีวิญญาณอยู่เนี่ยในตอนมีชีวิตอยู่กลับเบากว่าตอนที่ตาย แกก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆมันแสดงว่ามันไม่เออไม่เกี่ยวกับโลกนี้โลกหน้านี่ โลกหน้าไม่มีทำนองนั้นแกคิดไปอย่างนั้น ดูก่อนบพิตรถ้าเช่นนั้นอาตมาภาพจักยกอุปมาถวายบพิตร อืมท่านก็เข้าใจยกอุปมาอุปไมย <laughs> บุรุษผู้เป็นวิญญูชนในโลกนี้บางพวกย่อมทราบเนื้อความของคำพูดด้วยอุปมาดูก่อนบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษเอาตาชั่งชั่งก้อนเหล็กที่เผาไว้วันยังค่ำ ไฟติดทั่วลุกโพลงแล้วต่อมาเอาตาชั่งชั่งเหล็กนั้นซึ่งเย็นสนิทแล้วเมื่อไรหนอก้อนเหล็กนั้นจะ เบากว่า อ่อนกว่าหรือควรแก่การงานกว่า คือว่าเมื่อไฟติดทั่วลุกโพลงอยู่แล้วหรือว่าเมื่อเย็นสนิทแล้ว ท่านถามว่า ระหว่าง เหล็กที่เผาไฟแดงๆกับเหล็กที่ เอ่อเย็นแล้วเนี่ยอะไรหนักกว่ากัน อะไรหนักกว่ากัน ดูก่อนกัสสปะเมื่อใดก้อนเหล็กนั้นประกอบด้วยไฟประกอบด้วยลม ไฟติดทั่วลุกโพลงแล้วเมื่อนั้นจึงเบากว่าอ่อนกว่าและควรแก่การงานกว่า แต่เมื่อใดก้อนเหล็กนั้นไม่ประกอบด้วยไฟและไม่ประกอบด้วยลมเย็นสนิทแล้วเมื่อนั้นจึงหนักกว่ากระด้างกว่าและไม่ควรแก่การงานกว่า ท่านยกอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้เห็นว่า เหล็กที่เผาไฟแดงๆเบากว่าเหล็กที่ เย็นแล้ว เหล็กที่เหล็กที่เย็นแล้วเนี่ยจะแข็งกว่าแล้วก็หนักกว่า ฉะนั้นแหละบพิตรเมื่อใดกายนี้ประกอบด้วยอายุไออุ่นและวิญญาณเมื่อนั้นย่อมเบากว่าอ่อนกว่าควรแก่การงานกว่าแต่ว่าเมื่อใดกายนี้ไม่ประกอบด้วยอายุไออุ่นและวิญญาณเมื่อนั้นย่อมหนักกว่ากระด้างกว่าไม่ควรแก่การงานกว่าดูก่อนบพิตรโดยปริยายของบพิตรนี้แหละต้องเป็นอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้ามีอยู่เราสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นมีอยู่ผลของวิบากกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีอยู่